สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับรายการกินข้าวแลงกับปู่จ๋านหนานรัตน์เน้อวันนี้ โอ้บรรยากาศเหมาะขนาด เอ้วันนี้เปิดประตูเล่าไว้ฮะสงสัยกลัวเฮากดรีโมทอัตโนมัติไปเฮาเข้าไปหาปู่จ๋านกันครับตั้งไหน ป้อ ป้อ
เออ
อ๋ออยู่เฮ้อยู่เฮ้
เอาอยู่เพ่อยู่เพ่
อ่านี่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 ปู่จ๋าน อยู่นี่พอดีครับผม นี่ทำอะไรอยู่ครับ
โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ครับ วันนี้กำลังใส่ผักนี่นี่
ผักอะไรอ่ะพ่อ
ผักชะอมผักละกะผักละผักละผักละ
อ๋อนี่ผักชะอมนะครับท่านผู้ชม
ผักละผักละ
ผักละนะที่ทางเหนือเชียงรายนี่เราเรียกกันผักละ
ผักละ ผักละครับ
นี่จะเอาไปทำเมนูอะไรครับวันนี้
วันนี้แกงแควันนี้
แกงแคนี่เรามีวัตถุดิบแล้วใช่ไหมพ่อวันนี้
มีละมีละ
อ๋อวันนี้วัตถุดิบอะไรครับพ่อ
วันนี้มีหอยนะ นี่หอยจูบหอยจูบ
หอย โอ้หอย
หอยจูบ หอยจูบ
หอยจูบนะครับท่านผู้ชม
อ่า ว่าสูบลุงป่า
อ
เอื
ม
อเอามาปล่อยทันแรกเอามาปล่อยเป็นสามสี่โลป่ะ
ตอนนี้เหลือแค่นี้เองเหรอ
เหลือแค่เนี้ย
เท่าที่ได้
นก นกปากห่างเนี่ยเอาไปโจดให้หมดอ่ะ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม
<laughs> วันนี้แกงหอยชูวันนี้
อืม แล้วเครื่องปรุงมีอะไรเพิ่มเติมไหมพ่อ
มันเก็บผักยังมาแล้วนะกับเก็บผักแล้วน้อยๆเดี๋ยว
มีอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวมีผักแคผักพญายอใบบะทั่วบะเขืออย่างนี้กะใส่นัก
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันต่อเนาะ
ไปครับท่านผู้ชมครับเก็บผักต่อครับผม อ่าครับท่านผู้ชม ใบแคครับ
นี่ใบแค
อืม
ใบแคต้องใส่ใบแค
ใบแคใช่ไหมพ่อ
ใบแคใบแค
แต่ต้นมันเหมือนต้นมะกอกไหม
ต้นแคต้นแคผักแคนี่เนาะ
อ๋อ ผักแคผักแค
หันกะ
นี่นะครับท่านผู้ชม
นี่
ใบจะเป็นแบบนี้นะครับ
อืม
ใบแคใบแค
มะเขือเองเจ๋งนี่นะมะเขือเองเจ๋ง แกนี่มันงามเลย
อืม
งามงาม นี่ก็ใส่ให้หน่อย
ต้นมะเขือ เอามะเขือด้วยใช่ไหม
อ่ามะเขือเปาะมะเขือพลอย อย่างละนิดอย่างละหน่อยแข็งแค่เนาะ
อืม
อันนี้พญายอ
อืมอย่างนี้นะครับใบเป็นอย่างนี้นะครับใบ
อืมนี่พญายอ
เป็นผักใช่ไหมพ่อ
เป็นผักเครื่องเครื่องแค่เนี่ย
อ๋อเครื่องทำ แกงแคนะครับ
แข็งแค่ใส่ด้วยกันได้หมดนี่แค่ผักหลายๆอย่าง
อื ม ครับ
พญายอ
แค่นี้เหรอพ่อ
เอาละบอ
มีเพิ่มอีกไหมหรือว่ามีแค่นี้
มีแค่นี้
เครื่องปรุงผักที่จะเอาไปใส่ใช่ไหม
อ่า มีแบบทั่วให้น้อยอย่างน้อย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านทำ อาหารของเราต่อนะครับท่านผู้ชม จะมีอะไรบ้างครับในเมนูนี้
อ๋อ อันนี้ทั้งนี้ผักผักเครื่องใส่บ่ได้
อ่าครับ
อ่าเครื่องจะตำมันก็พริกเกลือหอมกะปิขิงข่าอย่างนี้กะ
แล้วผักที่เราจะเอามาใส่ในแกงแค
อ่า ผักมามีผักไอ้ผักละบาถั่วอ่าผักพญายอ
อืม
ผักแขเนาะ
โอเค
อ่า
แล้วก็น้ำพริกนี่เราก็ต้องตำ
อันนี้ น้ำพริกเดียวตำตำเองอ่า
ก็ใส่กระเทียมใส่
อ่าใส่พริกใส่มะเขือขิงข่าเนาะ
ตัวข่า
อ่าแกะหน้าหอยก่อน
อืมนี่นะครับท่านผู้ชม แกะหน้าหอยหอยออกก่อนนะครับท่านผู้ชม
แกะหน้าแกะหน้าหอยหน้าหอยอ่า
ก่อนอื่นต้องแกะหน้าหอยออกก่อนนะครับ
อืม หน้าหอยหน้าหน้าแล้วก็แกะโกน
อืม ก็คือถ้าเราไม่เอาตูดมันออกเนี่ย
มัน
มันจะ
มันจูบออกอ่ะ
จูบไม่ออกใช่ไหมฮะ
อ่าหอยจูบ
เราจะจุ๊บไม่ออกนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นต้องเอาก้นมันออกไปด้วยนะครับ
อ่า
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จุดไฟกันก่อนนะครับท่านผู้ชม
ดังไฟดังไฟตั้งหม้อแกง
เหมือนเดิมนะครับเตานี้เรา import มาจากอเมริกานะครับท่านผู้ชมดูฮะ ลุกโชนเลยนะครับโอ้โหไฟ
อ่าเตา
ไม้นี่ต้องมาจากเมืองไทยด้วยไหมพ่อหรือว่า
โอ้โหไม่มาฮอกกันนี้กันเนี่ย
โอ้โหต้องมาจากอเมริกาเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
นี่นะฮะไม้ก็ไม่ต้องไม่ธรรมดานะครับไม่งั้นนี่ไฟไม่ออกงี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหดูฮะความร้อนแรง
ของ ของอิมพอร์ตอ่า
เอาฮะเราก็ตั้งกระทะกันต่อนะครับท่านผู้ชม ใส่น้ำเข้าไปคงไม่ล้นเหมือนคลิปก่อนนะพ่อ
โอ้บอลโลนแหละวันนี้นะ
นี่เรา
พอหอยมันน้อยวันนั้นหกมันหนักอ่ะ
อ๋อ ใส่น้ำพอประมาณแค่นี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับมาถึงขั้นตอนการทำเครื่องปรุงกันใช่ไหมพ่อ
อ่าตำเครื่องปรุงก่อน
น้ำพริกเนาะ
ตำพริกแกงก่อน
ใส่อะไรก่อนนะ
พริกเกลือหอมอ่ากะปิ
พริกเกลือหอมกะปิ
อ่าจักไคร้เออมีมีขิงมีข่านี่ก่ะ
ไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหม อ๋อ ถ้าทางแพร่นี้พริกเกลือหอมปลาร้า
อ่าปลาร้าอืมมีอยู่
ทางเชียงรายเราจะเป็นพริกเกลือหอมกะปิ
กะปิอ่า
นี่นะครับท่านผู้ชม ก็จะเกือบทุกเมนูเนาะใช้สูตรนี้นะ
ตัวนี้
นี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ใส่พริกเข้าไปแล้ว อันนี้ใส่กระเทียมต่อ
กระเทียม นี่กระเทียมมันนี่ก็เลยเอาเปลือกมันเปลือกมันแข็ง
อืม ถ้าใครฟันดีก็ใส่ทั้งเปลือกได้
<laughs>
ใช่ไหม
ก็ได้อยู่มันนี่กันเนี้ยวันนี้
<laughs> กระเทียมใส่เท่าไหร่อะพ่อ
ดู วันนี้แกงน้อยใส่สามขีบเอาแล้ว
สามกีบนะครับท่านผู้ชม
ขิง
ขิงต่อไปขิง
ข่านี่ซอยใส่แกงเลยก็ได้มัน ตามด้วยก็ได้นี่
อันนี้ข่าใช่ไหมพ่อ
อันนี้ข่า สมุนไพรบ้านเฮา เกลือหอม เกลือ
ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ
เกลือนิดหน่อยเดี๋ยวมีกะปิอยู่
ประมาณนี้เนาะ เกลือประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม
ครับพริกเกลือหอม
แล้วก็ โขลกเลย
อ่า ขิงข่า ต่อไปใส่กะปิ
ใส่กะปินะครับท่านผู้ชม
กะปิชัดดี
เพื่อให้ มีกลิ่นหอมของเครื่องแกงแล้วก็
อ่า
ของกะปิด้วยนะครับท่านผู้ชม
พริกเกลือหอมกะปิ ข่าขิง แข็งแข็ง
ดูบรรยากาศครับเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม โอ้ครับน้ำเดือดพอดีครับท่านผู้ชมเดือดเสร็จก็ใช้น้ำพริกที่เราตำเมื่อกี้นะครับ มาใส่เลยนะครับ
ล่างสากใส่เลยนี่ อ้าวเรามาเดือดสักพักหนึ่ง
เตาอเมริกานี่โอ้โหของเรานี่มัน ไฟแรงจริงครับท่านผู้ชมหลังจากนี้เราใส่อะไรต่อครับพ่อ
เดี๋ยวเรามาเดือดสักก้ามก็เอาเอาหอยเข้าใส่
อืมรอเดือดแล้วก็ใส่หอยนะครับท่านผู้ชม
อืม
ไปครับ ใส่หอยเลยใช่ไหมครับ
อ่าใส่หอยเลย
อืม น้ำเดือดเสร็จเราใส่หอยต่อนะครับอืมดูครับท่านผู้ชมครับ
นี่
หอยสดๆใหม่ๆครับ ตัวนี้ต้องขังไว้ก่อนหนึ่งคืนใช่ไหมพ่อ
อ๋อต้องขังไว้ก่อนคืนสองคืน
ให้มันคาย
อ่าให้มันคลายนี่มันก่อนคลายขี้มันก่อน
คายขี้มันออกนะครับท่านผู้ชม
ข้างล่างนี่ก็ลืมมาได้กันเนอร์แข็งแค่นี่นะ
ทำไมอะพ่อ
มันเป็นส่วนผสมของมัน แค่ทุกอย่างอะกะทางร้านนี่นะ ส่วนมากจะใส่แกงแค่เนี่ยทางร้านนี่นะ ถั่วฟักยาว
ว้าว
กลางตรงกลางน้ำกินข้าวเมืองเมืองวันนี้แกงหอย บรรยากาศอยู่นะไหลถึงมาถึงมาเสิร์ฟฮ้อนๆทีทีหอยแก้มหน่อยๆแต่เป็นหอยขม
ริมหิน นี่
ไม่ใช่หอยเชอรี่นะ
จริงถ้าเมนูนี้เป็นหอยเชอรี่จะไม่ไหวนะ
มันใหญ่แล้ว มันจูบมาได้มันตัวใหญ่
ใหญ่กว่าปากเราอีก
ใหญ่กว่าปากมันจะจูบเขากะ
อื
เครื่องแค
มนี่นะครับทุกคน ผักก็น่าจะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ
อ้าวใกล้จะสุกละเอาผักเข้าใส่
เอา
อ่า สุกผักเข้าใส่
ใส่แล้วก็เอาขึ้นเลยใช่ไหมพ่อ
ยังยังยัง
อ๋อยัง มีอะไรอีก
สักกำนี่กะ
อ๋อให้ผักมันสุกสักนิดหน่อย
อ่าผักสุกก่อน อ๋อวันนี้นี่เหมาะนี่
อืมน่ากินมากครับท่านผู้ชม ดูกระทะของเราอย่างดีนะครับ เทฟลอนนะครับเคลือบหินอ่อน แปดสิบชั้นครับ ให้ความร้อนอย่างดีดูฮะ บวกกับเตาจากที่สั่งอเมริกามานะฮะ pre-order สี่ห้าเดือนนะครับเนี่ย
ต่อไปใส่ข้าวคั่ว
อ๋อนี่ฮะ
อืมข้าวคั่วที่เขาไอ้คั่วตะเกีย
ข้าวคั่วเมื่อกี้นะครับที่เราคั่วไว้นะครับแล้วก็ตำเมื่อกี้นะครับ
ตามเรียบร้อย ตามเรียบร้อย อ่า
อืม
เดี๋ยวข้าวคั่วมันจะปุ๊ขึ้นมาแถมกำ
นะครับ อืม
อืมอันนี้เกลือ
ปุ๊นี่คืออืด ใช่ไหม
<laughs> เออมันไก่อะ
อ๋อมันจะอืดขึ้นมานะครับท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
ทำให้น้ำมันนัวขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวรอ รอ น้ำนัวขึ้น
ดูครับโอ้โหน่ากินมากครับท่านผู้ชม
อ่า
โอ้เดี๋ยวต้องรอไปชิมกันครับท่านผู้ชมครับ ถึงเวลาที่เราจะมากินข้าวแลงกับปู่จ๋านหนานรัตน์แล้วนะครับ
มาท่านผู้ชม มากินข้าวแลงด้วยกันวันนี้ แกงหอยแกงหอยหอยจูบ จิ้มหมดกันเนอะ
ชิมดูก่อนนะครับท่านผู้ชม
ว้าว อ่า เข้าท่าละเข้าท่าละ
พ่อวันนี้ตั้งเมนูวันนี้หน่อย
วันนี้กะ แกงแค่หอยจูบนะจ๊ะไอสัตว์
<laughs> คิดถึงหน้าคอมเลยนะครับ
<laughs>
ไอ้เซ็ต นะมาชิมกันครับ
อืม
ท่านผู้ชม
แต่ก่อนจะกินก็เผาหัวให้น้อยก่อนน้ำเพชรบ่มโค
กินนะครับ
อ่าวันนี้สีออกมาละเฮ้ย เอาละเบาๆวันนี้แกงหอย มันลำอยู่แล้วไม่ต้องจักมันนัก เล็ดอ่ามากินข้าวแรง
นะครับท่านผู้ชมครับ
มาเนอมาเนอ
กินข้าวแลงกับปู่จ๋านนานรัตน์ครับ
ทุกท่านทุกคนครับท่านผู้ชมทั้งหลายครับเชิญครับเชิญครับ วันนี้มากินข้าวแรงกับปู่จ๋านหนานรัตน์ อืม
รสชาติเป็นไงครับพ่อ
อันนี้มันอร่อยมันมันนัว หอยของเขาเองอืม
หอยสะอาดนะครับท่านผู้ชมก็คือเราเอามาจากหลุม
อืม
ในสวนเราเองเนาะพ่อนะ
จากสวนเขานี่แหละ
ถ้าซื้ออ่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้แป้งเนอกิโลเจ็ดแปดสิบกันเนอ
อืมไม่ธรรมดานะครับกิโลเจ็ดแปดสิบนะครับท่านผู้ชม
อืม
เอฟ ซี ท่านใดอยากให้เราทำเมนูอะไรก็ส่ง แจ้งความคิดเห็นลงมาด้านล่างของ Facebook หรือว่า YouTube ของเราได้นะครับท่านผู้ชม เผื่อ เราจะได้รับเลือกมาทำเป็นเมนูพิเศษให้กับทางท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ พ่อมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมฮะ
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์อ่า
กดแชร์เนาะ
สนใจเมนูอย่างก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ จะกินมาได้นะจะฮึกกินมาได้นะอ่าต้องจ่ายมาคนละบาท
อืมครับ ทำไมอะพ่อ
โอ้คนเมืองเป็นถือลูก
อืม
อ่า
ถือยังไงอะที่มาที่ไป
ถ้าเอากินกันเลี้ยงเอาหอยมาสู้กัน เออมันจะนายกัน อ่ามันต้องซื้อกิน
อืม ก็คือต้องซื้อกิน
อ่าต้องซื้อกินเออถึงเนี่ย
ห้าบาทสิบบาทก็ได้
ห้าบาทสิบบาทได้หมด
สลึงหนึ่งได้ไหม
ได้กะคะแนนว่าซื้อขายกัน
อืม ครับงั้นท่านผู้ชมต้อง
อ่า
โอนเงินเข้าบัญชีมาแล้วนะครับคนละหนึ่งบาทครับใครที่อยากจะกินแกงหอยนะฮะ
อ่า คนละหนึ่งบาท ครับ
โอเคครับ
เออแมน
งั้นวันนี้ขอปิดคลิปกันก่อนนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะครับงั้นวันนี้ขอปิดคลิปกันก่อนนะครับ กินกันต่อครับท่านผู้ชมครับ
มากินกันต่อครับ
อืม